สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนที่เขามารับชมรายการครัวน้องจุ๊บแจงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้น้องจุ๊บแจงสิพามาห่อขนมมกค่ะ ขนมใส่เค็มค่ะพี่น้อง ขนมเทียนบ่บ้านเฮาเนาะโอเคก็สิมาอ่าห่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าน้องจุ๊บแจงบ่ได้ปั้นแป้งแล้วก็บ่ได้เฮ็ดไส้ให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันร้อนมากเลย ก็บ่ยากดอกจ้าก็ไปเปิดเบิ่งใน YouTube คลิปอื่นๆอีกก็ได้จ้าพี่น้องก็น้องสิน้องจุ๊บแจงสิมาเฮ็ดย่อๆให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้พามาเฮ็ดขนมค่ะ ถามว่าอั่นเฮ็ดแต่แนวกินแบบอีสานเฮ็ดขนมได้บ่ได้อยู่จ้าพอไปพอมาอยู่จ้า อันนี้ถ้ามันงามออกมาดีน้องจุ๊บแจงก็สิเฮ็ดใส่บาตรนำจ้าพี่น้องห่อมาได้ละประมาณสิบหมกนี่แหละจ้าพี่น้องเนาะค่ะก็สิมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะในการห่อของน้องจุ๊บแจงอุ้ยจับแป้งแล้วก็จับแล้วก็จับเลยจ้ะใส่อันน้ำมันนำเด้อจ้ากลิ้งน้ำมันนำมันจั่งบ่อั่นมันจั่งบ่ติดใบตองเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อรวยหลายๆคนน้องจุ๊บแจงก็รวยนำแหน่ <laughs> ในเอ่อเรียกอะในยุคอันเอ่อยุคอันยากหมากแพงข้าวยากหมากแพงเนาะพี่น้องเนาะก็อยากรวยนำบ้านนำเมืองเพิ่นอันซุมจับสลากกัน จับเลขน้องจุ๊บแจงเด้อก็ว่าไป <laughs> เล่นนำเขาพอมีแรงอะพี่น้องบ่เล่นหลายหรอกจ้าห้าบาทสิบบาทซื้อหลายใจสิวายแต่กี้บ่เป็นคนเล่นหวยเดะพี่น้องน้องจุ๊บแจงเคยเว้าอยู่ในคลิปอยู่ว่าน้องจุ๊บแจงบ่เล่นหวย แต่ว่ามันกลับตาลปัตรค่ะพี่น้องด้วยยุคเศรษฐกิจเราก็อยากหาอิหยังก็ล่ะเอิ้นว่าเสี่ยงดวงค่ะพี่น้องเสี่ยงดวง เสี่ยงดวงมาน้องจุ๊บแจงก็เลยเล่นลอตเตอรี่แล้วก็น้องหลงน้องหลงน้องจุ๊บแจงแมวน้องจุ๊บแจงมันจับไว้มันเฮ็ดเป็นเป็นเด้พี่น้องผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็ขอให้โชคดีเด้อจ้าหนูก็ภาวนาเฮงๆเฮงๆเฮงๆนำมันอีน้องหลงนี่แมวแมวเก็บมาเลี้ยงค่ะพี่น้องหามันให้บุญให้คุณเนาะก็ว่ากันไป ว้ายตายแล้ว ใบตองก็งามงามแดดร้อนคักพี่น้องเอาไปตากแดดไว้ ไหม้ เงือดหลาย <laughs> อันนี้คือบ่งามอันนั้นงามแปลว่าคนห่อให้เด้นี่เนาะสิว่าอันนี้ค่ะพี่น้องน้องจุ๊บแจงเฮ็ดผู้เดียว เว้าผู้เดียวเล่นผู้เดียวของเฮียนน้อยเนี่ย สิมีตากล้องซอยแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง วุ่นวายกันพอสมควรค่ะบ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้อค่ะอาจสิแบบบึกๆวักๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เฮ็ดอันนี้แล้วน้องจุ๊บแจงก็สิ ไปหาข้าวกินค่ะมันสิเป็นลม อีหลีผัดห่อให้พี่น้องเบิ่งคือบ่งามล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นเด้ ก็ได้อยู่เดะล่ะจ้า <laughs> ยิว โอ๊ย มันแห้งหน่อย เสร็จแล้วเด้นี่เสร็จอีก อืม ยุงก็เพราะยุงค่ะอยู่ตารางเนี่ย เกียกน้ำมันนำจ้ะ มันจั่งบ่อั่นติดใบตองยามเราปอกยามมันไปนึ่ง ยามเราแกะออกมาจ้ะ โอ้เนาะ พามพามพาม อืม น้ำมันหวดขาค่ะพี่น้อง อืม เสร็จอีกค่ะ เอ้ย กรรไกรไปไหนนะ หยิบกรรไกรให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ หยุดไว้ก่อนได้ไหมคะ ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง กำลังหนึ่งอยู่จ้าสุดหนึ่ง เดี๋ยวมันนี่น้องจุ๊บแจงจะออกมาให้เบิ่ง ยากอยู่เด้จ้า บ่แม่นว่าบ่ยาก ยากเติบ ผู้ใดบ่มีความอดทนนี่เฮ็ดบ่แล้วจ้า เคยเฮ็ดตาน้อยๆ ยามเป็นบุญแม่พาเฮ็ด จำได้แล้วเอามาเฮ็ด ก็เบิ่งใน YouTube นำจ้า เบิ่งผู้เฮ็ดเป็นนำจ้าพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องจุ๊บแจงด้วยจ้า บ่เป็นหยังดอกติกดซื่อๆ <laughs> หอมขึ้นมาละจ้าอยู่ในครัว พี่น้อง นึ่งมาแล้วจ้า มาเปิดเบิ่งกัน บางหนึ่งมีเหตุบ่คาดคิดค่ะพี่น้อง ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้หม้อ เกือบแม่นบ่ได้กิน มาซิมเบิ่งค่ะพี่น้องจักอัน ว่ามันเป็นหมูหรือว่ามันเป็นจา พามพามพามพี่น้อง ฮ้อนๆเลยจ้า มา อุ้ย แป้งนุ่มค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ แป้งนุ่ม ใส่แซ่บ อืม โอเคเลยค่ะพี่น้อง อืม โอ้ย ฮ้อนเด้อเนี่ย ฮ้อนเด้อเนี่ย อือหือ ผ่านค่ะ บางนึงมีแล่นไปไฟได้กินไฟไหม้หม้อ <laughs> แต่ว่าก็พอดีเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ แป้งนุ่ม หวานหอมพอดี คลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากเนาะค่ะพี่น้อง ยากนิดนึง อุ้ย สุดยอดเลย แซ่บค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ผู้ใดเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องจุ๊บแจงแหน่เด้อจ้า แล้วก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเนาะ วันนี้ลากันไปก่อนเด้อ เฮ็ดยากอีหลีคลิปนี้ สวัสดีค่ะ